สวัสดีจ้าทุกคน พาพญดอน เอ๊ะสาวพญดอนไปฉีดฮอร์โมนจ้าทุกคน นี่เลย สวัสดีตอนเช้าจ้า เบิ้งอากาศพูดนะคะทุกคน อากาศดีค่ะ อากาศดีเลย คูน้ำดูดิตอนเช้า เจ้าฝนสิตกบ่ทุกคน ปุ่นพญายลอกกำลังกายทางปุ่น ไปกันจ้า พ่อใหญ่ดอนไปฉีดฮอร์โมนข้าว ฉีดปุ๋ย อากาศดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ อากาศดีดี แต่ตอนกลางวันนี่ร้อนมาก ฮ้อนได้ฮ้อนดี เฮ้ย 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 ปุ่นอุปกรณ์เรา อุปกรณ์ อุปกรณ์ นี่จ้ะทุกคน เบิ่งบรรยากาศ ดี สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า ไม่ได้ลงคลิปยาวนานนะคะทุกคน เออเอาคุณ เบิ่งบรรยากาศเฮา แตงข้างแตงโมอยู่นี่ หน่วยบ่บุ อันนี้เขาเรียกอะไรคุณปุ๋ยเหรอ
ปุ๋ยทางใบ
ปุ๋ยทางใบ
พวกฮอร์โมน
กับฮอร์โมน
สารพัด แต่ก่อนไม่เคยมี
<laughs> ปยดอนมากูเห็นข้าวแล้วกูนอนไม่หลับ ปุ๋ยมันสิกินไปเบิดเหรอปุ่น ฮะ มาดูผสมนะคะทุกคน ใส่อะไรบ้าง อันนี้ แมส ป้องกันก่อน เออโอ้ยเนาะ ไม่
อย่างว่าตะลิงคือพังดูพังดูดู นี่อย่างวะ เจ้าน้อยสิมาหอดพี่
อืมมันหอดก่อน โอ้ย บูดบูดเบิดเบิดกับบ่ใส่
ใส่เฮ็ดหยังลงน้ำ เดี๋ยว
ใส่น้ำลงไป
หัวเชื้อก่อน
หัวเชื้อ เขาอ่านให้ไหม
บ่
เอาเห็นบ่ ปิดแมสเลยล่ะ ใส่หัวเสือตืด
สารบำรุง หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อน
สอง
สองช้อน
เงียซัม สาม แต่สี่ช้อนพอได้หรอพี่
ว่าเรามันสิลวกสิเลิกละ
สี่ช้อนพอ ใส่สี่ช้อนพอ อ่าต่อน้ำยี่สิบลิตร
โอ้ยไม่ได้เอาเสียมมากวนเอาอัน ขาด้วยเนาะ
อืม
อ่างเปาอย่ามาเลีย
จะเป็นปุ๋ยเด้อพี่น้อง
ปุ๋ยไม่ดูยี่ห้อนะคะทุกคน นี่เลยมึงเหม็นนี่คักขนาดเลยเปาเอ้ย
นึกว่ามันถุงสิบประมาณต้น ครับ
อันนี้ผสมไปแล้วฮอร์โมนสี่ช้อน อันนี้ปุ๋ยทั้งใบ อันนี้ใส่จากซ่อน
สามช้อน สามช้อนแกง สามสิบซีซี ต่อน้ำยี่สิบลิตร
รู้ทำไมรู้ว่าน้ำยี่สิบลิตรคือเท่าไหร่
นี่ไง
นั่นน่ะ
เออ นั่นแหละน้ำยี่สิบลิตร เขาเรียกปุ๋ยเกล็ด
แล้วเอาไปพ่นที่มะม่วงก็ได้นะนี่
ได้หมดแหละ
เออ เอาไปพ่นให้แกหน่อย
แต่ตอนนี้ยังพ่นไม่ได้
ใช่ อ่า ใส่ลงไปค่ะปุ๋ยทางใบ
หนึ่งช้อน สองช้อน
สองซ้อน
สามช้อน
สามซ้อน
พอ
มันจะส่วนผสมได้จ้ะเด้อ
โคเลกันไป
คนคนคนแล้วก็เทใส่ตรงนั้นใช่ไหม
อืม
โอเค
อืม
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราดูตอนที่เขยหลาเราจะฉีดได้จากผสมแล้วแล้ว เดี๋ยวเราจะฉีดงานนี้นะคะ ให้ปุ๋ยทางใบกับเขานะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวรอติดตามกันเลยจ้า